สวัสดีค่ะพลอยรีวิว อี พี หก มาแล้วจ้า วันนี้นะคะมาพบกับเจ้าคันนี้เลย Mazda CX-3 สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ต ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน มาพร้อมไฟ Daytime Running Light พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว มาดูกันที่ภายในกันต่อเลย ภายในคุมโทนสีดำ เบาะนะคะเป็นเบาะหนัง ใหม่ๆ กริบๆ ไม่มีรอยแตกเลยค่ะ คอนโซลสะอาด เบาะสะอาด ภายในเอี่ยมมากๆ พวงมาลัย multifunction มี push start หน้าจอกลาง center display เจ็ด นิ้ว วัสดุตกแต่งคุมโทนสีดำ หรูหราดูดี เอี่ยมมากๆ ใครได้ไปไม่มีผิดหวัง บอกเลยนะคะว่า คันนี้สีดำเดิมๆ จากโรงงาน คุ้มมากๆเลยค่ะ คันนี้ได้ไปรับรองต้องหืมคุ้มสุดๆ ไม่เพียงแสนนิดๆเท่านั้นเอง คันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันห้าร้อย เท่านั้น ราคาเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทกันเลย ออกรถพันเดียวเท่านั้น ที่ พี พี เค Car Center เรามีรถคุณภาพพรีเมียมให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน สำหรับลูกค้าที่สนใจ สามารถติดต่อเบอร์ที่ขึ้นมาด้านล่างนี้ได้เลย นึกถึงรถพรีเมียม นึกถึง พี พี เค Car Center สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้าพลอยจะมารีวิวรถอะไร ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ